สวัสดีครับ กลับมาสู่ Ajumma RO นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ costume นะครับ Cos Loft นะครับ costume Divine Phoenix นะฮะซึ่งก็ off Int นะฮะ off Int ทั้งคู่นะครับ กับ cos ปกตินะครับ costume Sword Wing นะครับที่ off Int เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาทดสอบ damage นะครับระหว่าง cos ปกติกับ Cos Loft นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตทดสอบ damage ทั้งหมด 10 ครั้งแล้วเอามาเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบ damage ของ Costume Loft ก่อนนะครับ Divine Phoenix ก่อนนะครับ โอเค buff นะฮะ จะมี Red Booster Power Booster Unlimited Drink แล้วก็ Mana Plus นะครับ แค่นี้พอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ costume Cos Loft นะครับ Divine Phoenix นะฮะ ครั้งที่ 1 นะครับ ได้ 261 นะฮะ ครั้งที่ 2 นะครับ 239 ครับ ครั้งที่ 3 ครับ 270 ครับ ครั้งที่ 4 ครับ 271 ครับ ครั้งที่ 5 240 ครับ ครั้งที่ 6 ครับ 253 ครับ ครั้งที่ 7 ครับ 241 ครับ ครั้งที่ 8 ครับ 261 ครั้งที่ 9 ครับ 267 ครั้งที่ 10 ครับ 266 ครับผม โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่คอร์สปกตินะครับ คอร์สปกติครับ234 ครับ 247 ครับ 215 ครับ 249 ครับ 244 ครับ 234 ครับ 226 ครับ 246 ครับ 259 ครับ 238 ครับ ครับ เมื่อเอา damage นะครับของ costume Loft นะครับกับ costume ปกตินะครับมาเปรียบเทียบใส่ตารางนะครับ ค่าที่ต่ำที่สุดของ costume Loft off Int นะฮะ ต่ำสุดก็คือ 2,390,000 นะครับ มากที่สุดก็คือ 2,710,000 นะครับ ส่วน cos ปกติเนี่ยต่ำสุดจะได้ 2,150,000 และสูงสุดคือ 2,590,000 นะครับ เอามาเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือของ Cos Loft เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,560,000 นะครับ และ cos ปกติเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยอยู่ 2,390,000 ค่ากลางนะครับ ของ Cos Loft เนี่ยก็คือ 261 นะครับ ส่วน cos ปกติเนี่ยก็คือ 2,410,000 นะครับ เมื่อเอามาเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ costume Loft เนี่ยที่ เพิ่มนะครับเป็น 2 เท่าก็จะได้แก่ MATK ที่เพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับแล้วก็ ดาเมจนะครับต่อศัตรูทุกประเภทนะฮะทั้งกายภาพและเวทมนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 5% เนี่ยก็โดยรวมคือแรงขึ้นประมาณ 7.40% นะครับถามว่าแรงขึ้นมากไหมโดยรวมก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าโอเคละมันแรงขึ้นจริงๆนะครับแล้วว่ามันเป็นของที่ดีที่สุดนะตอนนี้เราคิดว่า ถ้า GT ไม่ทำกิจกรรม Loft กลับมาอีกเนี่ยใครที่มี costume Loft อยู่นะตอนนี้แล้วก็ off Int หรือว่า off Ultimate หรือ off อื่นๆตรงสายเนี่ยก็สามารถที่จะรีด damage หรือรีดศักยภาพของอาชีพตัวเองออกมาได้เยอะแน่นอนครับ โอเคครับ Ajumma RO ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ